ฮัลโหลค่ะก็ก่อนอาบน้ำนะคะแซนก็จะมาแนะนําครีมที่แซนใช้อยู่ทุกวันนี้นะคะนี่เลยครีมบุชีไวค่ะเป็นครีมลักแรกข้ขารัใครที่มีลักแร้ดานะคะมาเอาไปทาเลยนะคะแลวสามารถทารอยแตกมาได้นะคะหรือว่าจะเป็นผิวกลายก็ได้คอดําก็ทาได้เช่นกันนะคะใครที่มีผิวกลายดํานะคะไม่ว่าจะเป็นดําแดดดกากรรมพันธุ์หรืออะไรก็ สามารถใช้ได้เหมือนกันค่ะถ้ากลัวเปลืองก็สามารถนําไปผสมโรชั่นทาผิวได้เลยนะคะแต่ถ้าอยากขาวไวแบบไฮสปีดน,นะคะแนะนําทาตอน น้ำเปียยตกาหมาดค่ะแล้วก็ทาได้เลยนะคะขาวไวแน่นอนนะคะ1กระปุกนี้ใช้ได้นานหนึ่งเดือนถึงหนึ่งเดือนครึ่งเลยนะคะคุ้มแน่นอนค่ะราคา390บาทนะคะแซนจะบอกว่าขาหนีบดําๆเนี่ยกระปุกนี้เห็นผลเลยค่ะหรือว่าจะเป็นลักแร้ดาๆนะคะดูสิแซนลักแร้ขาวแล้วนะคะก็ถ้าใครสนใจนะคะก็ทักหา,าแซนได้เลยหรือว่าสนใจเปิดบินขายนะคะ10กระปุกในราคา2องพันเาเท่านั้นคุณได้กาไรเลยหนึ่งพันบาทนะคะหรือว่าอยากได้ราคาที่ใช้เองสิกระปุก2009 แซมก็จัดการให้นะคะก็ใครสนใจสินค้านะคะแซมส่งให้ได้เลยค่ะมีคนคอยส่งให้นะคะอยู่ที่ประเทศไทยนะคะโอเคสนใจก็ทักมานะคะหรือว่าอยากลองใช้นะคะ